รักกัน 17 ปีนะครับทำใจยังไงนะครับมีลูกด้วยกันนะครับเขาหนีไปทำงานต่างประเทศคืออะไรเรื่องลูกนี่เอาออกไปก่อนลูกนี่ไม่เกี่ยวนะครับพยายามอย่าเอาลูกเข้ามาเกี่ยวลูกนี่ไม่เกี่ยว การทำใจเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของคุณเองเลือกเองคือจริงๆแล้วเนี่ยสมมุติว่า มันมีความคิดไอเดียปิ้งแวบมาเฮ้ย รู้สึกคิดถึงแฟนเก่าแต่ ถ้ามันยังไม่ถึง17วินาทีในการเกิดความคิดครั้งนั้นคุณสามารถเปลี่ยนความคิดได้ว่าเอ้ยไปดูตลกดีกว่าเฮ้ยดูหนังดีกว่าเฮ้ยโทรหาคนโน้นคนนี้ดีกว่าเฮ้ยทำอันอื่นดีกว่า ไอ้เมล็ดพันธุ์ความคิดที่มันงอกขึ้นมามันจะทำอะไรคุณไม่ได้แต่ถ้าคุณยังปล่อยให้ตัวเองคิด ไอ้ตอนนั้นเราก็ไปเที่ยวที่นั่นตอนนี้ก็ไปเที่ยวที่นี่หันมามองหน้าลูกว่าคิดถึงภรรยาอีกแล้วหรือคิดถึงสามีอีกแล้วเฮ้ยเสียใจจังเลย hurt ซึมเศร้าท้อ fail แล้วก็ไปเปิดเพลงเศร้าๆฟังต่างๆพวกนี้ คุณจะติดอยู่ในวังวนเหล่านั้นที่ไม่สามารถแก้ได้แล้วจะเสีย เวลาเป็นปีๆครูมี เทคนิคกระบวนการนะครับอยู่ในคอร์สปลดล็อกอกหัก ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาเป็นปีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องวัดด้วยว่าความสุขของคุณราคาเท่าไหร่ เมื่อทุกอย่างมันผ่านไปแล้วแต่คุณยังจมอยู่กับความทุกข์ คุณขาดทุนหรือเปล่า นะครับอันนี้แนะนำเลยต้องเรียนปลดล็อกอกหักในท้ายที่สุดแล้วคุณจะยังคงจมอยู่กับวังวนเหล่านี้อย่างเจ็บปวดและทรมานในขณะที่เขาไปมีความสุขเรียบร้อยแล้ว